กู้ก็เก็บสนุก
ตั้ง เอา ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการปลูกต้นไม้ แต่ว่าเราปลูกต้นไม้มาตั้งแต่เด็กเป็นแบบแต่ส่วนใหญ่ที่ปลูกเป็นไม้ดอก ไม้ดอกหอมๆอย่างดอกแก้วมะลิอะไรอย่างเงี้ยชอบปลูกมาก จนพอเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้อ่านหนังสือ The Blue Zone เป็นหนังสือเกี่ยวกับแบบทวีปไหนในโลกที่อายุยืนที่สุดอะแล้วเขาบอกว่าการปลูกพืชผักสวนครัวคือทำอารมณ์ดีทำให้มีแบบจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตแล้วก็เลยลองปลูกแล้วมันก็สนุกมากว่ามันแบบได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไง
เหรอ
สนุกไหม
กู้ก็เก็บสนุก แล้วดูรื้อถอนสิ
นั่นดิ แล้วมันอยู่ตรงนั้นแหละมันมีไหมล่ะ นี่ไปทำสวนกัน ที่ต้องปลูกแน่ๆก็คือผักบุ้ง อันนี้เราไม่ได้ดูแลเพราะเราจะทิ้งกระบะแล้วอะแต่จริงๆแล้วก็คือเขาขึ้นง่ายมากแล้วก็กินได้ตลอดแน่ๆ คือปลูกปุ๊บขึ้นปั๊บกินได้แล้วเราจะกินอ่อนกินแก่แค่ไหนก็ได้ แล้วก็ถ้าปล่อยไว้นานๆอะเขาจะออกมาเป็นดอกแล้วก็เป็นเม็ด เม็ดก็คือเอามาปลูกแล้วก็ขึ้นเลยนะ เหมือนเม็ดที่ซื้อเลย คือเราว่ากระบะไม้มันสวยก็จริง มันไม่ทนนี่กระบะที่10แล้วอะแต่แบบเวลาดูใน Pinterest ดูของฝรั่งทำไมมันสวยขนาดอย่าใช้กระบะไม้ปลูกลงดินไปเลย
กระบะไม้ไม่เหมาะกับเมืองไทยครับ
ใช่
confirm
อ้าวแล้วทำไมเมืองนอกไม่มีปลวก
เขาใช้ไม้ที่ใส่น้ำยากันปลวกเรียกว่าฟูมิเกรต
ครัวไทยอย่างแรกที่ต้องปลูกเลยก็คือกะเพรา กะเพราคือพอปลูกแล้วปลูกได้ยาวๆมันจะขึ้นแบบรอบๆเนี่ย อันเนี้ยสมมุติว่าเราปลูกต้นเดียวใช่ไหม มันก็จะขึ้นข้างๆ ปลูกด้วยเมล็ด เอาเมล็ดมาโรย คงทนอยู่นาน คือพอเขาออกเม็ดใหม่มา ออกดอกใหม่มาแล้วเป็นเม็ดอะเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นแล้วไม่ต้องซื้อกะเพรากินคือดี เพราะปกติซื้อมาก็เยอะไปกินไม่หมด นี่คือกินเท่าที่ต้องการ ที่ปลูกง่ายอีกอย่างก็คือมะเขือต่างๆ อันนี้คือมะเขือ ยาวมั้ง ตั้งแต่ขึ้นมานี่คือออกมาแล้วแบบ 4-5 ลูกแต่ไม่เคยได้กินเลย คือเวลามันหายไปอ่ะ มันหายไปทั้งลูกเลยเหลือแต่ตรงนี้เหลือแต่ขั้ว คิดว่า กระรอกกิน มะเขือปลูกง่ายมาก ปลูกด้วยเม็ดขึ้นมาแล้วก็ออกลูกทุกครั้งเลย อันนี้คือมะเขือ ส่วนอันนี้มะเขือเปราะ มะเขือเปราะก็คือง่ายมาก ปกติเราเก็บกินเยอะมาก แต่ว่ามะเขือเปราะอันเนี้ยมันแก่แล้ว คือเก็บกินได้ตั้ง 2-3 ปีแล้วอะ แล้วคือต้นใหญ่อยู่นะ เม็ดแก่หล่นอะ เขาก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมา แบบนี้ แต่เราไม่ได้ดูแลมันเลย ต้นใหม่ก็เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อันนี้คือมะเขือพวง เราแบบชอบเด็ดเอาไปทำพะแนง เวลาซื้อมามันจะชอบเยอะไปน้อยไปใช่ไหม อันนี้ก็คือเด็ดได้ คือ ต้นเขาเริ่มแก่แล้ว ก่อนหน้านี้ก็คือออกถี่อยู่นี่ดอก คือเวลาออกมาก็คือทำพะแนงถี่ อันนี้ก็คือกระเจี๊ยบ ใครจะไปรู้ว่ากระเจี๊ยบปลูกง่ายมากๆ นี่ ปลูกทีไรก็ขึ้นตลอด แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ว่าครั้งเนี้ย ย้ายมาปลูกตรงเนี้ย เหมือนดินตรงนี้มันดี มันเคยเป็นที่ที่แบบ ปลูกมะม่วงมาก่อน แล้วมีใบไม้สูงกันเยอะๆอ่ะ ก็คือแบบออกลูกแล้วออกดอกเยอะมาก แล้วก็ต้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม บีทรูทก็คือเวลามันมากับบีท มากับหัวใช่ปะ เราก็คือตัดตรงหัว ออกมาแล้วก็เอามาปลูกอ่ะ เขามาโตต่อเป็นใบนะ อย่างหนึ่งที่ปลูกง่ายไม่น่าเชื่อก็คือผักเชียงดาที่เวลาเราไปทางเหนือเราจะมีแบบเชียงดาผัดไข่อ่ะ นี่เขาเลื้อยไปเลยนะ เชียงดาอร่อย ถ้ายังน้อยๆอยู่ตอนนี้คือเอามาผัดไม่พอแล้วก็เอามาทำไข่เจียว นี่อันนี้ทำค้างไว้ใช่ไหม เชียงดาก็คือแบบเลื้อยจากทางนู้นมาทางนี้เลย ส่วนอันนี้ที่ปลูกมาหลายรอบแล้ว แล้วก็ชอบมาก นี่เหมือนเขากำลังจะใกล้ออกดอกแล้วมั้งเนี่ย ก็คือชมจันทร์ ชมจันทร์ผัดที่ชอบมีขายที่เขาใหญ่อะ อร่อย ชมจันทร์คือปลูกง่าย ส่วนใหญ่เม็ดคือปลูกปุ๊บขึ้นปั๊บ ต้องมีที่เลื้อยให้เขาดีๆ ให้ลองเลื้อยที่บาร์โหนที่เป็นเหล็กอะ เขาก็จะไม่ค่อยเลื้อยเพราะว่ามันร้อนไป อีกอย่างที่คล้ายกระเพราก็คือโหระพาที่แบบขึ้นปุ๊บอะ เขาก็จะขึ้นตลอดเลย ไม่ค่อยตาย ขยายพันธุ์ให้เราเองจากเม็ดใช่ป่ะ แต่ว่าเราอะปลูกจากเม็ดที่ซื้อมาโหระพาไม่เคยขึ้นเลยนะ เราต้องลองมาปักชำเนี่ย คือเขาก็ดูเหมือนอยู่รอด แต่ว่ายังไม่โตเท่าไหร่ อันนู้นโวโดอีกต้นนึง แล้วก็พริก พริกคือเคยปลูกด้วยเมล็ดขึ้นครั้งหนึ่ง แต่หลังจากนั้นปลูกไม่ขึ้นอีกเลย แล้วก็มีรถเขาแบบรถกระบะผ่านมาขายต้นไม้ เราก็เลยบอกว่า โอเค งั้นเราซื้อพริกเลยละกัน เราซื้อมา3ต้น100 นี่ พริกก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งเหมือนกะเพรา อยากกินแค่ไหนก็เด็ดเอา แล้วก็เอาไปแช่แข็งไม่ต้องซื้อ ดีมาก
Days they get shorter and more try to float, but I'm left okay. 'Cause she's my Irish, she's my Thomas, she's my sin wasting, killing patience. I love to count the days, but they just went by.
Said I'd love to count the days, but they pass on.
แบบไม่ได้ตั้งใจปลูกแต่ว่าซื้อถั่ว5สีมาถั่วเขียวถั่วแดงถั่วขาวถั่วดำถั่วอะไรก็ไม่รู้แล้วมันแบบหมดอายุสามีก็เลยเอามาโปรยดูดิแล้วคือขึ้นเยอะมากแล้วถั่วเขาบอกว่ามันช่วยปรับดินคือมันเพิ่มไนโตรเจนในดินเพราะฉะนั้นก็ปลูกดีแล้วท้ายสุดก็คือเดี๋ยวถอนแต่น้องก็คือออกดอกแล้วก็ออกเม็ดเยอะมากน้องคือดูปลูกง่ายอยู่แต่เราก็ไม่รู้จะเก็บเกี่ยวแล้วเอาไปกินอะไรอะเนี่ยถั่วส่วนอันนี้คือมันหวานญี่ปุ่นกินไม่หมดรากมันงอกคาตู้เย็นก็เลยเอามาลงดินแล้วมันก็คือแผ่กระจายแบบนี้เลยแต่ว่าเราอะไม่ได้กินมันเราเด็ดยอดมันมากินแบบนี้ซึ่งยอดมันก็อร่อยอยู่นะเอาไปผัดน้ำมันหอยแล้วก็ทอดไข่เจียวเอาไปผสมไข่เจียวทอดเป็นแบบไข่เจียวยอดมันหวานมันมีความแบบลื่นๆอะเวลากินเราว่าคุณพ่อบอกว่าถ่ายคล่องไอ้อันนี้
But in time, it's gone with time, from time to time. But maybe it's time, no time.